วันที่ 26 ตุลาคม 2017 โลกได้รับรู้เรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด หอจดหมายเหตุแห่งชาติสหรัฐอเมริกาได้ปล่อยเอกสารหลายพันหน้าสู่สาธารณะ เป้าหมายคือเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการลอบสังหาร JFK แต่ในกองเอกสารนั้นกลับมีบางไฟล์ที่ไม่ควรจะหลุดออกมา ไฟล์ที่ว่าคือรายงานลับของ CIA ที่มีชื่อว่า Analysis and Assessment of the Gateway Process เอกสารนี้ถูกจัดอยู่ในระดับ Top Secret มากว่า 30 ปี แต่การจัดระเบียบเอกสารผิดพลาดทำให้มันปรากฏสู่สาธารณะโดยไม่ตั้งใจ เนื้อหาในรายงานไม่ได้พูดถึงอาวุธ หรือการจารกรรม แต่มันเกี่ยวกับการควบคุมจิตการเดินทางข้ามมิติ และความจริงที่ซ่อนอยู่ในจักรวาล รายงานนี้เขียนขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1980 โดยนักวิเคราะห์ระดับสูงของ CIA พวกเขาร่วมมือกับนักฟิสิกส์นักจิตวิทยา และนักสมาธิจากหน่วยรบพิเศษ โครงการนี้มีรหัสว่า Gateway Process หรือกระบวนการผ่านประตู เป้าหมายคือฝึกจิตมนุษย์ให้ปลดล็อกข้อจำกัดของมิติ ให้สามารถเดินทางข้ามเวลามองเห็นสถานที่ห่างไกลหรือแม้แต่ทะลุมิติเวลาได้วิธีการของพวกเขาคือใช้เทคนิคเสียงที่เรียกว่า Hemi-Sync เป็นคลื่นเสียงเฉพาะที่กระตุ้นสมองซีกซ้ายขวาให้ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์ เมื่อสมองเข้าสู่สภาวะนี้ มนุษย์จะสามารถขยายจิตสำนึกออกนอกกายได้ หรือที่เรียกกันว่า out of body experience ผู้ทดลองรายหนึ่งอ้างว่าเขาสามารถออกจากร่าง และมองเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง บางรายเล่าว่าสามารถเดินทางข้ามกาลเวลา ไปเห็นภาพเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จริง เอกสารระบุว่าผู้ฝึกที่เชี่ยวชาญจะสามารถเข้าสู่โครงข่ายพลังงานของจักรวาล มันคือสิ่งที่รายงานเรียกว่า Field of Holographic Consciousness เป็นสนามพลังงานที่บันทึกทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นไว้ และอาจบ่งบอกอนาคตที่ยังมาไม่ถึง รายงานยังกล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่า Cosmic Memory Core ฐานข้อมูลแห่งจิตสำนึกที่รวมข้อมูลจากมิติทั้งหมด รายงานยืนยันว่าจิตมนุษย์มีความสามารถเข้าถึงแกนกลางนั้นได้ หากฝึกขั้นสูงสุดในรายงานยังมีภาพร่างของเส้นพลังงานที่เชื่อมโยงจากใจกลางจักรวาล ผ่านมายังจิตของแต่ละบุคคลที่อยู่บนโลก เส้นพลังนี้เป็นเสมือน ลิฟต์จิต ที่สามารถพาเราเดินทางข้ามกาลเวลาได้ นักทดลองบางรายอ้างว่าพวกเขาได้สัมผัสกับสิ่งมีชีวิตต่างมิติ สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีร่างกายแต่มีพลังงานจิตสูงส่งรายงานระบุว่ามนุษย์สามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ผ่านการเดินทางด้วยจิต และบางครั้งได้รับข้อมูลลับที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดได้ สิ่งที่น่าสนใจคือรายงานพูดถึงดาวอังคารในอดีต โดยอ้างว่าเคยมีอารยธรรมสูงส่งบนดาวนั้น มีพีระมิดและโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ยังคงหลงเหลือในชั้นใต้ดินของดาว ผู้ทดลองบางคนอ้างว่าพวกเขาเดินทางจิตไปเห็นสิ่งเหล่านั้น แม้ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับดาวอังคารมาก่อน รายงานยังพูดถึงสนามพลังงานรอบโลกที่เชื่อมโยงกับพลังงานจากดาวอังคาร สิ่งนี้ทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดว่าอารยธรรมมนุษย์อาจมีต้นกำเนิดจากต่างดาว รายงานยังกล่าวถึงการติดต่อกับหน่วยข่าวกรองที่ไม่ทราบแหล่งที่มา ซึ่งอาจหมายถึงสิ่งมีชีวิตหรือปัญญาประดิษฐ์จากมิติอื่น รายงานเตือนว่าเทคโนโลยีเหล่านี้อาจถูกใช้เป็นอาวุธได้ สามารถควบคุมจิตใจมนุษย์ทำให้เกิดภาพหลอนหรือบังคับพฤติกรรมได้นักจิตวิทยาบางคนวิจารณ์ว่าแนวคิดนี้อาจเป็นแค่จินตนาการ แต่เจ้าหน้าที่ CIA ที่เคยทดลองยืนยันว่าผลลัพธ์จริงจังและน่าตกใจ รายงานเชื่อมโยงกับโครงการลับอื่น เช่น MK Ultra Stargate และ Artichoke ทั้งหมดนี้เป็นโปรแกรมที่ทดลองด้านจิตใต้สำนึกและการควบคุมมนุษย์ มีการทดลองที่ทำโดยไม่แจ้งผู้เข้าร่วมและทำให้เกิดผลกระทบรุนแรง เอกสารเผยแพร่โดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ชาวโลกเริ่มตั้งคำถามถึงความลับของ CIA นักวิจัยอิสระและนักทฤษฎีสมคบคิดต่างเริ่มขุดคุ้ยข้อมูลอย่างหนัก มีการพบคลิปเสียงเจ้าหน้าที่ CIA ที่เล่าถึงการพบกับสิ่งมีชีวิตไร้ร่าง และการได้รับข้อมูลมหาศาลที่ไม่เคยรู้มาก่อน นักวิทยาศาสตร์บางคนชี้ว่าคลื่นเฮมิซิงอาจช่วยกระตุ้นสมองในการเข้าถึงภาวะสมาธิสูงสุด ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางด้วยจิตในระดับลึก รายงานยังแนะนำให้ใช้เทคนิคนี้ในการพัฒนาความสามารถของสายลับและนักจารกรรม เพื่อรับข้อมูลจากระยะไกลโดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายร่างกาย ข้อมูลบางส่วนของรายงานถูกกลบออกในเวอร์ชั่นที่เผยแพร่ต่อสาธารณะ แต่ยังมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่แอบเผยแพร่เนื้อหาลับนี้สู่โลกออนไลน์ หลายคนเชื่อว่ารัฐบาลไม่ต้องการให้ความลับนี้ถูกเปิดเผยเต็มที่ เพราะอาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่มนุษย์มองจักรวาลและตัวเอง การควบคุมจิตใจและการเดินทางข้ามมิติเกิดขึ้นในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ทั้งในรูปแบบของสมาธิ ศาสนาหรือพิธีกรรมโบราณ Gateway Process นั้นผสมผสานทั้งวิทยาศาสตร์และปรัชญาโบราณอย่างลงตัว มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดด้วยหลักฟิสิกส์ บางส่วนของรายงานยังพูดถึงการใช้คลื่นเสียงเพื่อส่งผลกระทบต่อสมองในระดับลึก ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะหลอนหรือการเปลี่ยนแปลงความคิดได้อย่างรวดเร็ว นักทดลองที่ผ่านการฝึกฝนสูงสุด สามารถปลดล็อกความสามารถในการอ่านใจคนอื่นได้ หรือแม้แต่สร้างภาพความทรงจำเทียมในจิตใจของผู้อื่น รายงานยังกล่าวถึงโอกาสที่มนุษย์จะกลายเป็นผู้ควบคุมพลังงานจิต ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้ด้วยความคิด แต่สิ่งเหล่านี้ต้องใช้การฝึกฝนอย่างหนักและการควบคุมตนเองสูงสุด รายงานยังเตือนว่าการใช้พลังงานจิตในทางที่ผิด อาจนำมาซึ่งความหายนะเพราะพลังนี้อาจก่อให้เกิดความไม่สมดุลของพลังงานจักรวาล ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ในช่วงสงครามเย็น CIA หวังใช้ Gateway Process เป็นอาวุธลับเพื่อให้สายลับสามารถเดินทางจิตไปสอดแนมฝ่ายตรงข้ามได้อย่างปลอดภัย แม้ไม่มีใครยืนยันได้ว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จจริงแค่ไหน แต่มีการบันทึกผลลัพธ์ที่น่าตกใจหลายครั้ง เช่นการทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าหรือการค้นพบข้อมูลลับที่ไม่มีในแหล่งข่าวปกติ เจ้าหน้าที่บางคนอ้างว่าพวกเขาสามารถติดต่อกับมิติอื่นได้จริงและได้รับคำแนะนำจากสิ่งมีชีวิตลึกลับเหล่านั้น มีข้อสังเกตว่าโครงการนี้ถูกปิดเงียบหลังจากช่วงยุค 1990 แต่ความลับบางส่วนยังคงถูกใช้ในงานวิจัยลับของรัฐบาล นักทฤษฎีสมคบคิดหลายคนเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับการควบคุมโลกเบื้องหลัง รายงานยังอธิบายถึงความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามเวลาในอนาคต ซึ่งจะทำให้มนุษย์สามารถแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดเดาได้ รายงานยังพูดถึงอันตรายของการเดินทางข้ามเวลาที่อาจทำให้เกิด ความผิดพลาดของเส้นเวลา ซึ่งอาจทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน เพื่อป้องกันความเสี่ยงนี้ จึงมีข้อกำหนดเข้มงวดในการฝึกฝนและปฏิบัติการ รายงานยังมีส่วนที่พูดถึงการใช้ สนามพลังจิต เพื่อป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ โดยการสร้างกำแพงพลังงานที่มองไม่เห็น ที่สามารถป้องกันการแทรกแซงข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการวิจัยว่าในอนาคตมนุษย์อาจสามารถเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ ผ่านคลื่นพลังจิต ซึ่งจะเป็นการปฏิวัติการสื่อสารแบบใหม่ในประวัติศาสตร์มนุษย์ รายงานยังกล่าวถึงการฝึกสมาธิในระดับสูง ที่สามารถเปิดประตูสู่จักรวาลได้ ซึ่งเป็นภาวะที่จิตสามารถสัมผัสกับความจริงที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ทั่วไป นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจผ่านเสียงและแสง ที่สามารถเร่งกระบวนการเดินทางด้วยจิตให้เร็วขึ้นหลายเท่า นักทดลองบางรายรายงานว่าเมื่อเข้าสู่ภาวะนี้ สามารถรับรู้ถึงเสียงและภาพจากมิติอื่น ซึ่งเป็นความรู้ที่ไม่เคยได้รับจากโลกปกติ รายงานยังอ้างถึงการใช้เทคนิคนี้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิตใจ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ของสมองมนุษย์ มีการบันทึกการทดลองที่ช่วยให้ผู้คนสามารถลดความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องพึ่งพายาเคมีอย่างไรก็ตามรายงานเตือนว่าการฝึกฝนต้องทำอย่างระมัดระวัง เพราะหากทำไม่ถูกต้องอาจเกิดผลเสียรุนแรงต่อสมองและจิตใจ นักวิจัยยังชี้ว่า Gateway Process มีความเชื่อมโยงกับแนวคิดโบราณของอินเดียและจีน เช่นการทำสมาธิขั้นสูงและการควบคุมลมหายใจ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวคิดนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ แต่เป็นความรู้ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ รายงานยังอธิบายถึงขั้นตอนการฝึกฝนที่ต้องใช้เวลาและความพยายามมาก มีการแบ่งระดับความเชี่ยวชาญออกเป็นหลายชั้น ตั้งแต่การควบคุมคลื่นสมองเบื้องต้น จนถึงการเดินทางด้วยจิตขั้นสูง รายงานระบุว่าผู้ที่ผ่านการฝึกชั้นสูงสุดจะมีพลังจิตที่เหนือมนุษย์ทั่วไป และสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตจากมิติต่างๆ ได้มีการบันทึกว่าผู้ทดลองบางรายได้พบกับอารยธรรมเหนือมนุษย์ ที่มีความรู้ล้ำหน้าและได้รับการถ่ายทอดความรู้กลับมายังโลก รายงานยังมีส่วนที่พูดถึงการปกปิดความรู้เหล่านี้จากสาธารณชน เพราะกลัวว่าความรู้จะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด มีการตั้งข้อสังเกตว่าองค์กรลับหลายแห่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบคุม Gateway Process ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้อมูลนี้ยังคงเป็นความลับจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ยังมีคำเตือนว่า Gateway Process อาจก่อให้เกิดผลกระทบทางจิตใจในระยะยาว ที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้หากไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี นักวิจัยจึงเน้นย้ำว่าการฝึกต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น รายงานยังพูดถึงความเชื่อมโยงของ Gateway Process กับเหตุการณ์ UFO โดยเชื่อว่าการเดินทางด้วยจิตอาจเป็นสาเหตุหนึ่งขององค์การพบเห็น UFO และการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก มีการวิเคราะห์ว่าบางครั้ง UFO อาจเป็น ประตูมิติ ที่เคลื่อนย้ายระหว่างโลกกับมิติต่างๆ รายงานยังระบุว่า Gateway Process ถูกใช้โดยหน่วยข่าวกรองหลายประเทศ เพื่อเสริมสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ แต่การใช้เทคโนโลยีนี้มีความเสี่ยงสูง เพราะอาจก่อให้เกิดความผิดพลาดที่ไม่คาดคิด และส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพโลกในระยะยาว มีการบันทึกเหตุการณ์ผิดปกติหลายครั้งในระหว่างการทดลอง เช่น ผู้ทดลองบางรายหายตัวไปเป็นเวลานาน โดยไม่ทราบสาเหตุ หรือประสบกับภาวะสับสนทางจิตใจอย่างรุนแรงหลังกลับจากการเดินทางด้วยจิต รายงานเน้นย้ำว่าความสามารถนี้ไม่ใช่ของทุกคน และต้องมีการคัดเลือกผู้ทดลองอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น รายงานยังพูดถึงความสำคัญของจิตใจที่มั่นคงและความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ทดลองไม่หลงทางในมิติอื่น และสามารถกลับสู่ร่างกายได้อย่างปลอดภัย มีการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ผู้ทดลองบางคนติดอยู่ในภาวะ ระหว่างมิติ ซึ่งเป็นสถานะที่จิตไม่สามารถกลับสู่ร่างกายได้ ส่งผลให้เกิดความเสียหายทางจิตใจถาวร รายงานยังพูดถึงการใช้ Gateway Process เพื่อบำบัดโรคจิตและฟื้นฟูสมรรถภาพจิตใจ ซึ่งได้รับการทดลองในวงจำกัดและมีผลลัพธ์ที่น่าพอใจ มีการทดลองกับผู้ป่วย PTSD ที่แสดงให้เห็นการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นข้อมูลที่สร้างความหวังให้กับวงการแพทย์ แต่ยังต้องการการวิจัยเพิ่มเติมในอนาคต รายงานยังพูดถึงการนำ Gateway Process ไปใช้ในด้านการทหาร เช่นการเสริมสร้างสมาธิและความต้านทานต่อความเครียดของทหาร และการใช้เทคนิคในการฝึกนักสืบจิต หรือ Psychic Spy ซึ่งในอดีตมีการฝึกเจ้าหน้าที่ให้ใช้พลังจิตในการสอดแนมศัตรู รายงานอธิบายว่าเทคนิคนี้ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถรวบรวมข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิต อย่างไรก็ตามมีข้อจำกัดและความเสี่ยงจากการใช้พลังจิตในภารกิจจริง เพราะอาจเกิดผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิดและส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต รายงานยังแสดงให้เห็นถึงการทดลองที่ใช้ Gateway Process ในการพัฒนาเทคโนโลยีทางจิตเช่นการสื่อสารระยะไกลโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือสื่อสารแบบดั้งเดิม และการพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถจับคลื่นพลังงานจิตได้ ซึ่งอาจนำไปสู่การปฏิวัติวงการเทคโนโลยีในอนาคต นักวิจัยหลายคนเชื่อว่า Gateway Process อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยความลับของจักรวาล และเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษย์ในจักรวาลไปตลอดกาล รายงานยังได้กล่าวถึง ความจริงหลายชั้น หรือ Multiple Reality ซึ่งหมายถึงความเป็นไปได้ที่มีจักรวาลคู่ขนานหลายๆ แห่งเกิดขึ้นพร้อมกัน และมนุษย์สามารถเชื่อมโยงกับจักรวาลเหล่านั้นผ่าน Gateway Process รายงานอธิบายว่าแต่ละจักรวาลมีเส้นทางและเหตุการณ์ที่แตกต่างกันออกไป